สวัสดีครับ นายพลดูเลยครับ สวัสดีครับนายพลดูเลยครับมือใหม่หัดส่องเหรียญ วันนี้นายพลดูเลยนำเสนอ เหรียญสองบาทพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับผม เป็นเหรียญสกุลเงินบาทนะครับใช้ในประเทศไทย เอ่อ เหรียญเกษตรเหรียญกระสาบนะครับขอโทษนะครับเหรียญกระสาบหมุนเวียน ชนิดสองบาท นะครับ ด้านหน้าก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่เก้านะครับประกาศใช้เมื่อ วันที่สิบห้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ จนถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับได้มีการนำเหรียญกระสาบสองบาทรูปแบบใหม่ออกมาใช้ โดยเปลี่ยนวัสดุจากนิกเกิลบริสุทธิ์เคลือบ เหล็ก ชนิดคาร์บอนต่ำนะครับมาเป็นอลูมิเนียมบรอนซ์ นะครับมันก็จะมีสีบรอนซ์เนาะ ครับสีบรอนซ์ในคลิปในพลก็เคยทำแล้วเนาะเพื่อให้ประชาชนสามารถแยกแยะนะครับ ว่าไหนเหรียญบาทเหรียญสองบาทเนาะ นะครับ เขาก็หาเหมือนกันนะเหรียญนี้เป็นพศใหม่แต่ว่า ก็หาพอสมควรนะครับ ครับผมวันนี้ด้านหลังเนาะ ลักษณะเหรียญนะครับเหรียญกระสาบ โลหะสีทอง ทองแดงผสมนิกเกิล และอลูมิเนียมราคาสองบาทนะครับ ตรงกลางไม่มีรูนะครับ วงขอบเป็นเฟือง สลับเรียบนะครับเออรุ่นนี้ ขอบนะครับเห็นไหมครับขอบ จะมีเฟืองแล้วก็อันนี้เรียบเนาะ แล้วก็เป็นเฟืองอย่างนี้ครับ ชัดไหมครับเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับผม สังเกตเห็นไหมครับ นี่ครับตรงนี้เรียบเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเฟือง นะครับ เป็นเฟืองสลับเรียบชัดเจนเนาะ นะครับนี่ครับ นะครับ ก็เป็นจุดเด่นเนาะด้านหลังก็จะเป็น รูป วัดพระศรีนะครับผม วัดพระศรีมหาธาตุนะครับผม เอ่อ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับ นะครับผม ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นวัดวัดสะเกตนะครับขออนุญาตนะครับขอขอโทษนะครับ กลางเหรียญมีรูปพระบรม บรรพตวัดสะเกตนะครับ วัดสะเกตนะครับไม่ใช่วัดพระศรีนะครับขอประทานโทษนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ เห็นไหมครับด้านซ้ายก็จะมีข้อความ บอกปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เบื้องล่างมีเลขบอกเลขสองและ เลขสองอาราบิกเลขสองไทยนะครับ โดยมีข้อความว่าบาทนะครับ ขั้นระหว่างเลขราคาดังกล่าว โดยมีจุดไข่ปลานะมีจุดไข่ปลาด้วยนะครับ เห็นไหมครับมีจุดไข่ปลา เอ่อประดับโดยรอบเหรียญนะครับผม จุดไข่ปลาในพลก็ อ๋อนี่ครับที่จุดไข่ปลานะ นะครับผมประดับ รอบมองเห็นไหมครับ วัดสะเกตนะครับตรงนี้ไม่ใช่วัดพระศรีนะขออภัยนะครับ นะครับด้านหลังเนาะสวยงามครับเขาก็เก็บเหมือนกัน หาเหมือนกันครับเหรียญนี้ผลิต กี่เหรียญนะครับผม เอ่อผลิตไม่มีข้อมูลครับผมไม่มีข้อมูลเนาะแต่ว่าเขาก็หาตลาด นักสะสมก็หาเหมือนกันนะครับถ้าพบก็ เก็บนะครับผมเก็บรักษาท่านใดที่ชอบสะสมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ Nai phon ดูเลยฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ